แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังอยู่ในโครงการเราชนะนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ โดยได้โพสต์ว่าชวนร้านค้าและผู้ให้บริการสมัครร่วมโครงการเราชนะลูกค้า สามสิบ ล้านคนรอคุณอยู่ อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะจ๊ะ ร้านค้าและบริการที่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้จะต้องไม่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ยกเว้นนิติบุคคลตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนด โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูประเภทร้านค้าและผู้ให้บริการที่สมัครผ่านเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม มีดังนี้นะคะ หนึ่ง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แท็กซี่ รถตู้ สามล้อเครื่อง รถสองแถว สามล้อถีบ สอง ร้านนวด หรือสปา ร้านตัดผมเสริมสวยทำเล็บ สาม สถานพยาบาลที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืน หรือคลินิก แพทย์แผนจีน คลินิก รักษาทางการแพทย์ เสริมความงาม ทันตกรรม และอื่นๆ สี่ โฮมสเตย์ หอพัก แมนชั่น อพาร์ตเมนต์ แฟลต ห้า ตัดเย็บ ซ่อมสินค้าหรือเสื้อผ้า หก ช่างซ่อมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน เจ็ด ช่างซ่อมสาธารณูปโภค ประปา ไฟฟ้า แอร์ แปด งานก่อสร้างขนาดเล็ก บริการทำสวน ตกแต่งสวน เก้า รับเหมาทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ ฉีดปลวก และ สิบ ซักรีด ส่วนร้านอาหารและเครื่องดื่ม และร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไป สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย หรือลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สอบถามโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ นะคะ อัปเดตล่าสุดจากเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ